วันนี้จะใส่เสื้อผ้าชุดไหนดีนะ
วันนี้ข้างนอกอากาศดีนะพี่ฝนนะ
อากาศดีอย่างนั้นเหรอ
ฉันว่าจะออกไปเดินเล่นข้างนอกหน่อยอ่ะ
โอ้โห ชุดนี้น่าจะสวยมากๆเลย แล้วที่สำคัญนะมีตั้งหลายชุดให้เราเลือก วันนี้จะใส่ชุดไหนดีกันนั้นเนี่ย
เหมือนจะไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยสักคำนะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย
ว่าแต่ว่าทำไมวันนี้ในเมืองไม่ค่อยมีคนมาเดินแถวนี้เลยนะ
ถ้าชุดนี้จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กลายเป็นสีอื่นได้หรือเปล่านะ
ไปคนละเรื่องกันแล้วนะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีหมวกที่เข้าชุดกันด้วยแฮะ
งั้นเลือกชุดไปก่อนแล้วกัน
อืมสวยทั้งนั้นเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเขาจะมีชุดสวยๆมาให้เราใส่เยอะขนาดนี้น่ะ
น้องมานีดูนี่สิคุณแม่พาน้องแมวตัวใหม่มาให้พวกเราด้วยล่ะ
ดีใจจังเลยค่ะ พอเรามาตั้งชื่อให้เขาดีไหมคะ
จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะก็ตัวสีเทานะเนี่ย
อืม คิดไม่ออกเลยค่ะ มานีตั้งชื่อให้เขาว่าอะไรดีเนาะ
เราตั้งว่าสีเทาได้ไหมอ่ะ
สีเทางั้นเหรอคะ
ก็เข้าตัวสีเทานะ
น่ารักดีจังเลย
แล้วน้องมานีจะวิ่งไปไหนล่ะจ๊ะ
วิ่งไปสนามเด็กเล่นดีกว่าค่ะ
จะพาเขาไปเล่นด้วยที่สนามเด็กเล่นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ พาไปเล่นที่สนามเด็กเล่นดีกว่านะคะ
รอพี่ด้วย
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าจะต้องสนุกมากอย่างแน่นอนเลยค่ะย้ำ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 
รอก่อนน้องมานีรอพี่ก่อนสิ
มาเร็วเร็วเข้าค่ะ
ระวังรถด้วยนะ
ชุดไหนดีเนี่ยปุ๊กปิ๊กมาช่วยฉันเลือกหน่อยเร็วเข้า
ฮะ เมื่อตะกี้นั้น มีแมว ที่ไม่ใช่ฉันด้วยอย่างนั้นเหรอนั่นน่ะ
โอ้โหชุดนี้สวยจังเลย
พี่ฝนฉันเจอแมวใหม่อยู่ข้างนอกอ่ะ
นี่ฉันมีชุดใหม่สวยมาก
ไม่ได้สนใจฉันเลยงั้นฉันเดินไปดูก่อนนะ
อือหือชุดนี้ก็น่ารักชุดนี้ก็สวย
อ่ะกระโดดเปิดประตูไม่ถึงอ่ะ
อืมชุดไหนดีนะ
อ่ะได้แล้วได้แล้วไปดูหน่อยสิเมื่อกี้จอร์จกับมานีอุ้มไปแสดงว่าจะต้องเป็นแมวของสองคนนั้นแน่นอน รอก่อนนะ จอร์จกับมานีไปไหนแล้วเนี่ย เอาเป็นว่า ฉันจะต้องเดินตาม ฉันได้กลิ่นแล้วอยู่ทางนี้นี่เอง ถ้าทางจะไปไกลด้วยนะเนี่ย รอก่อน
ชุดไหนดีเลือกไม่ถูกงั้นฉันตัดสินใจแล้วปุ๊กปิ๊ก ฉันเลือกชุดนี้ก็แล้วกันแต่เดี๋ยวก่อนดูท่าทางเขาน่าจะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ สีไหนดีสีแดงก็สวย สีชมพูก็น่ารัก เลือกไม่ถูกเลยแฮะ ปุ๊กปิ๊กช่วยฉันเลือกหน่อยเร็วเข้า งั้น ฉันตกลงเป็นสีชมพูแบบนี้ดีกว่า โอ้โหสวยถูกใจจังเลย ปุ๊กปิ๊กมาทางนี้แล้วเข้าเน่ชุดใหม่ของฉันอย่างสวยอืมอะเดอะเดก่อน หายไปไหนแล้วนี่ เมื่อกี้ยังนั่ง นั่งอยู่ตรงนี้เลยหรือว่าจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ปุ๊กปิ๊ก จ๊ะเอ๋ ไม่ได้อยู่ในนี้นี่นะ ปุ๊กปิ๊กอาบน้ำอยู่หรือเปล่า ปุ๊กปิ๊กนายอยู่นี่ไหมอ่ะ ไม่อยู่แฮะ หรือว่าจะแอบไปทำข้าวคลุกปลาทูหรือเปล่านะ ปุ๊กปิ๊กนายอยู่นี่ไหม ปุ๊กปิ๊กข้าวคลุกปลาทูอร่อยอร่อยทำให้ฉันกินดูโอ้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 อะเด ไม่อยู่แฮะ เขาหายไปไหนของเขาเนี่ย ปุ๊กปิ๊ก หรือว่าแย่แล้ว อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าปุ๊กปิ๊ก ไม่มีแฮะ สงสัยไปบ้านโบ้อย่างแน่นอนเลย ปุ๊กปิ๊กนายไปบ้านโบ้ทำไมนายไม่บอกฉันก่อนนะ ปุ๊กปิ๊ก ปกติจะต้องบอกว่าจะต้องไปไหนไม่ใช่เหรอ ปุ๊กปิ๊กอยู่นี่หรือเปล่า พี่เอก พี่เอกพี่เอก ปุ๊กปิ๊กมานี่หรือเปล่า
ชุดวันนี้อย่างหล่อเลย อ้าวพี่ฝนมาทำอะไรเหรอ
เฮ้ยอะไรอะไรก่อน พี่เอกปุ๊กปิ๊กไม่อยู่นี่นี่นะ
อ้าวก็ต้องอยู่บ้านพี่ฝนที่จะมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ไม่อยู่
บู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 
ใช่ไม่อยู่
อืมจะว่าไปเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงปุ๊กปิ๊กอยู่นะ
ฮะได้ยินที่ไหนอ่ะ
ได้ยินเรียกพี่ฝนอยู่อะ
ได้ยินเรียกพี่ฝนได้ไงก็พี่ฝนอยู่ในบ้าน
บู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 
บอกว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กไม่อยู่ไงนี่พี่เอก
อ้าวแย่แล้วทำไงดีแปลภาษาพ่อไม่ได้นี่พี่ฝนแวะมาที่บ้านจอดกับมานีก่อนเผื่อปุ๊กปิ๊กจะมาหาอะไรกินที่นี่นะนะ
โดยปกติแล้วปุ๊กปิ๊กไม่ค่อยได้แวะเข้ามาบ้านจอยกับมานีหรอก
จริงด้วยแฮะหรือว่า ทำไงดี
จะทำอะไรอะพี่ฝน
หรือว่าจะมี monster เข้ามาในเมืองแล้วก็พาปุ๊กปิ๊กไปหรือเปล่า
พี่เอกว่าไม่ใช่หรอกเขาอาจจะออกไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปแจ้งคุณตำรวจก่อนก็แล้วกันนะ
ไปแจ้งใครอะ
ไปแจ้งพี่สาวคนสวยของเราไง
จะแจ้งทำไมเราก็เป็นอยู่แล้วนี่
ฮะเราเป็นตำรวจอ๋อเออใช่จริงด้วยงั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
เดี๋ยวถามแล้วก็บอกเข้าไปก่อนแล้วกันว่าตอนนี้ คือว่าพวกเรากำลังจะออกตามหาปุ๊กปิ๊กนะคะไม่รู้เขาไปอยู่ไหนเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตลาหนึ่งวันนะคะ
ลาทำไมพี่ฝนวันนี้เราไม่ได้เข้าเวร
ฮะเออใช่จริงด้วยเราไม่ได้เป็นตำรวจนี่นาตอนเนี้ย
ใช่วันนี้เราหยุดอยู่แล้ว
โบ มาเร็วเข้า
บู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 
เราจะต้องออกตามหาปุ๊กปิ๊กแล้วนะ
เหมือนกับว่าโบจะพาไปไหนไม่รู้พี่ฝน
พาไปไหนอะโบ
หรือว่าจะพาไปหาจอร์จกับมานี
ฮะอะไรอะไรก่อนนั่นไงจอยกลับมานี่จริงๆด้วย
แล้วนั่นปุ๊กปิ๊กหรือเปล่าอะมานีอุ้มอยู่อะ
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องเข้าไปดูใกล้ๆเดี๋ยวก่อนนะต้องมองซ้ายแล้วก็มองขวาแล้วค่อยข้ามถนนน่ะนะ
เหมือนจะใช่แต่ก็เหมือนจะไม่ใช่นะนั่นน่ะ
จอร์จมานีปุ๊กปิ๊กอยู่นี่หรือเปล่า
อ้าวพี่ฝนสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอก นี่ไม่ใช่ปุ๊กปิ๊กนี่นะ
ไม่ใช่ครับนี่คือเจ้าสีเทาครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะน้องแมวของหนูน่ารักหรือเปล่าคะคุณแม่พามานะคะ
อ๋อเป็นน้องแมวที่บ้านของจอร์จกับมานีเองงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะน่ารักมากๆเลยนี่ค่ะเดี๋ยวหนูจะพาวิ่งให้ดูนะคะ
หน้าตาคล้ายๆกับปุ๊กปิ๊กเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนนี่เขามีแมวแมวมาจากที่ไหนอะน่ารักจังเลย
จำได้แล้วปุ๊กปิ๊กบอกว่าตอนนี้ซากุระเนี่ยอัปเดตใหม่นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นเขาวิ่งน่ารักจังดูสิ
วิ่งคนละท่ากับปุ๊กปิ๊กของเราเลย
มาแล้วค่ะมาแล้วเท่า
บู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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ โบ โบเขาพูดว่าอะไรนะน้องสีเทาของเราแปลภาษาโบได้หรือเปล่า
บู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 
โบไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ
ลงมาก่อนโบพี่ฝนเป็นไรเปล่าเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ก็โบปีนขึ้นไปอยู่ข้างบน
เดี๋ยวก่อนโบ โบนายลงมาก่อนเร็วเข้า
บูบูบู
ดูท่าทาง อืมน้องแมวนี่น่าจะแปลภาษาโบไม่ได้นะนะ
ก็คงจะอย่างนั้นนะพี่ฝนว่าแต่ว่าไปตามหาปุ๊กปิ๊กกันต่อดีกว่า
เหมียว
บูบูบู
ทำยังไงดีถ้าเราไม่มีปุ๊กปิ๊กแล้วก็ เออพี่ฝนจะต้องเสียใจแล้วก็จะแปลภาษาโบไม่ได้ไปตลอดชีวิต
หมายความว่ายังไงกันนะ
ถ้าไม่มีปุ๊กปิ๊กแล้วเราจะคุยกับโบยังไงอะ
ปกติพี่เอกก็คุยกับโบปกติอย่างนี้แหละ
แต่ว่าถ้าพี่ฝนไม่มีปุ๊กปิ๊กแล้วก็ชีวิตพี่ฝนอืออือต้องเสียใจไปชีวิตตลอดแน่นอน
พี่เอกคิดว่าเราออกไปตามหาเขาก็ได้หรือบางทีเดี๋ยวรอให้เขากลับมาเองก็ได้นี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ไปไหนเนี่ย
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาแล้วที่สำคัญนะเมื่อกี้เนี่ยปุ๊กปิ๊กดูท่าจะคุยกับพี่ฝนอยู่แล้วพี่ฝนก็เลือกเสื้อผ้าแล้วก็ไม่ได้คุยกับปุ๊กปิ๊กเขาจะน้อยใจไหมอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะที่จะน้อยใจอ่ะ
ใช่เดี๋ยวก่อนนะนั่นอะไรนะ
ไหน
นั่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะอะไรอ่ะ
อ๋อต้นซากุระน่ะเหรอ
ไม่ใช่นั่นน่ะนั่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะนั่นอะไร
เสาไฟฟ้า
ไม่ใช่เสาไฟฟ้า
ภูเขา
ไม่ใช่ภูเขา
ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
นั่นไงนั่นน่ะน่ะ อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะบ้านคนเหรอ
เดี๋ยวก่อนไม่ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่ฝนขอปีนขึ้นไปดูก่อนนะ
เดี๋ยว
แย่แล้วเออเออเออ
แล้วทำไมไม่ไปทางปกติ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่คือความลับใหม่
ความลับใหม่เรื่องอะไรอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้พี่ฝนปั่นจักรยานมาแล้วก็ทะลุผ่านตรงนี้เฉยเลย
ก็มันไม่ใช่ทางจักรยานพี่ฝน
แล้วจักรยานพี่ฝนก็หายไปแล้วพี่ฝนก็ขึ้นมาบนนี้เฉยเลยพวกเรา
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกจะปั่นไปทางปกตินะ
ดูท่าทางมันน่าจะต้องเป็นความลับใหม่อย่างแน่นอน
มาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
กำลังปั่นขึ้นมาตามทางปกติ
<laughs> ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะเจอแต่บ้อ
บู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 
อยู่ไหนแล้ว
พอดีจักรยานหล่น
มาเร็วเข้าเหมือนกับว่าพี่ฝนจะเจออะไรบางอย่างนะ
เจออะไร
นี่ไงนี่ไง นี่ไงมาทางนี้เร็วเข้า
ต้นไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
นี่คืออะไรนะพวกเรา
ใช่แล้วนั่นคืออะไร
ไปทางไหนนะเข้าไปทางไหนอ่ะ
เราจะต้องอ้อมไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
<laughs> จริงเหรอนี่มาผิดทางเหรอ
มาผิดทางต้องไปอ้อมไปขึ้นทางนู้น
ไหนอ่ะ
นี่ไงพี่ฝน
โอ้โหมีทางขึ้นจริงด้วยเดี๋ยวนะเขามีป้ายเขามีป้าย
ป้ายเขียนเอาไว้ว่าอะไรเนี่ย
เขียนเอาไว้ว่า คาเฟ่ซากุระ
คาเฟ่ของน้องหมาน้องแมวเหรอ
ใช่เหรอ
ก็ดูสัญลักษณ์ดิ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอบินดูก่อนก็แล้วกัน ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่คือ
คือ
นี่คือ
อะไรล่ะ
คืออะไร
เพราะพี่เอกอยู่ข้างล่างพี่เอกดูไม่รู้เรื่อง
<laughs> นี่คืออะไร
เหมือนจะเป็นที่พักหรือว่าเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
สงสัยจังเลยที่นี่คือ เปิดประตูได้ไหมอ่ะ
เปิดได้สิ
เปิดได้จริงด้วย
อ๋อรู้แล้ว
รู้ว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ
ที่นี่คือคาเฟ่น้องแมวเหมียว
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ
เหมียว
ยินดีต้อนรับนะคะ
เหมียว
ที่นี่คือซากุระเพชรคาเฟ่
เดี๋ยวก่อนนะ มีพี่สาวคนสวยอยู่ที่นี่ด้วย
ไม่ต้องชมนะคะฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันสวยมาก
คือว่าที่นี่คือคืออะไรนะคะ
ซากุระเพชรคาเฟ่ค่ะ
โอ้โหเข้าใจแล้วคาเฟ่ของน้องหมาแล้วก็น้องแมว
ใช่แล้วล่ะค่ะหลังจากเกมอัปเดตมาที่นี่ก็เปิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เห็นอะไรพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นใช่หรือเปล่า
ไหนอะบันไดเหรอ
นี่ นี่ไง อย่าบอกนะว่า ปุ๊กปิ๊ก นั่นนายเหรอ
เหมือนใช่แต่ก็เหมือนไม่ใช่ยังไงไม่รู้
หรือว่าปุ๊กปิ๊กนายไปเสริมหล่อหรือเปล่า
ทำไมปุ๊กปิ๊กดูแบบ
นายหล่อมากเลยปุ๊กปิ๊ก
หุ่นนายแบบมาเลย
ปุ๊กปิ๊กไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า นายจะหล่อขนาดนี้
นี่ไงเขาก็มองพี่ฝนอยู่นะ
ใช่ต้องใช่ต้องใช่แน่ๆเลยพี่เอก
บู
ปุ๊กปิ๊กแปลภาษาโบให้หน่อย
เมียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กจะไปไหนอ่ะพอหล่อหน่อยนึงนี่เดินหนีฉันเลยนะ
เขาไปวิ่งเล่นกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
ฮะทำไมอย่างนั้นเหรอ
หรือว่าจะไม่ใช่ปุ๊กปิ๊กนะนะ
ใช่หรือเปล่านี่สีเหมือนมากเลยพี่ฝนคิดว่าจะต้องเป็นปุ๊กปิ๊กอย่างแน่นอน
หรือว่าเพราะว่าตัวเกมอัปเกรดปุ๊กปิ๊กก็เลยเปลี่ยนไป
ปุ๊กปิ๊กเปลี่ยนไปหล่อขึ้นมากเลย
แล้วถ้าเปลี่ยนไปแบบนี้แล้วปุ๊กปิ๊กจะแปลภาษาไงอะ
ปุ๊กปิ๊กฉันคิดว่านายจะต้องแปลภาษาโบได้อย่างแน่นอนฉันมั่นใจ
เมียว
นี่ไงปุ๊กปิ๊กนี่ไงอุ้มได้เหมือนเดิมจริงด้วย
ว่าแต่ว่าปุ๊กปิ๊กยังไม่พูดสักคำ
ปุ๊กปิ๊กนี่มาทางนี้เร็วเข้าเมื่อกี้เนี่ยนะฉันตามหานายตั้งนานนายไปไหนมา
เมียว
อืมนายไม่ต้องงอนฉันหรอกนะฉันตามหานายอยู่แล้วฉันแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าสวยๆมีชุดมาใหม่ฉันก็เลยตื่นเต้นนะ
พี่เอกคิดว่าไม่น่าจะใช่แล้วล่ะนะ
นายอย่างงอนฉันมากเลยนะ
เมียว
ไม่ต้องงอนหรอกนะ
<laughs> ว่าจะวิ่งมาถึง <laughs> เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ
เลิกงอนได้แล้วนะปุ๊กปิ๊ก
นี่ พวกนายมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
อ้าวนี่ไงปุ๊กปิ๊กพูดได้แล้ว
ไม่ใช่ฉันต่างหาก
อ้าวเดี๋ยวก่อน ปุ๊กปิ๊กนั่นนายเหรอ
ก็ใช่ดิแล้วเจ้าหมอนี่ใครเนี่ย
เจ้าหมอนี่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะตกลงว่านี่นายไงปุ๊กปิ๊กใช่ไหมอ่ะ ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
จะงงทำไมฉันจะเพิ่งจะวิ่งมาถึงตอนนี้เองเนี่ย
ยังไงนะเอาใหม่
ฉันเพิ่งจะวิ่งขึ้นมาถึงเองนะเนี่ย
แล้วตกลงนี่ใครอ่ะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงใครก็ไม่รู้ บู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 